มินดาไม่ซีเรียสอ๊อฟหักหน้าเผยความสัมพันธ์เราสองคนรู้ดี หลังจากปล่อยภาพนักแสดงหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐ เฉลิมชัยเจริญกิจถือดอกไม้ช่อโตพร้อมสร้อยข้อมือทองคำนำมามอบให้กับมินดามีทรัพย์สินหรือสอนสวรรค์แทนทรัพย์ทำให้หลายคนนั้นเข้าใจว่าทั้งคู่เปิดตัวคบหากัน ซึ่งเมื่อถามถึงมินดาเจ้าตัวก็บอกว่าตนเองก็เซอร์ไพรส์ที่หนุ่มอ๊อฟหอบดอกไม้และสร้อยข้อมือทองมามอบให้พร้อมกับบอกไม่รู้ว่าฝ่ายชายจีบหรือเปล่าแต่ทางด้านอ๊อฟนั้นกลับออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนหนังคนละม้วนบอกว่าทั้งดอกไม้และสร้อยเป็นของที่ทีมงานเตรียมไว้ทั้งหมดงานนี้ก็เลยต่อสายตรงถึงมินดาอีกครั้งเพื่อถามถึงเรื่องที่อ๊อฟออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนเป็นคนละเรื่องกับที่สาวมินดาเล่าโดยมินดาเผยว่าก็อย่างที่บอกว่ามินไม่รู้ว่าพี่เขาจะจีบไหมมันไม่ได้ฟันธงว่าพี่เขาจีบ เราสงสัยเองค่ะ เมื่อถามต่อว่าได้คุยกับพี่เขาไหมว่าจะจีบไหม มินดากล่าวว่าไม่ได้คุยถึงเรื่องว่าจะจีบไหมยังยืนยันสถานะเดิมเป็นพี่น้องกันค่ะ หลายคนจะบอกว่าเรากับอ๊อฟออกมาพูดมันเป็นคนละเรื่องกันเลยทั้งเรื่องดอกไม้และสร้อยข้อมือ คืออย่างที่พี่อ๊อฟบอกว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ พอตอนที่ถ่ายคลิปกันคือตัวมินเองก็ไม่รู้ตอนนั้นพอทานข้าวปุ๊บพี่อ๊อฟเขาก็บอกว่ามาถ่ายรูปกัน ตอนที่เราถามเขาก็บอกว่าเขาซื้อให้นะ ตัวมินก็ไม่รู้เพื่อนเพิ่งมาเฉลยทีหลังว่าเพื่อนเป็นคนจัดทั้งหมด ก็คือเป็นแผน PR เพลงของเพื่อน คือจะบอกว่าเป็นการโปรโมทเพลง มินดานั้นเธอบอกว่าใช่ค่ะแต่ไม่มีใครบอกมินเลยนะคะเขาบอกแค่ว่านัดทานข้าวแค่นี้นะเมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อว่าทัวร์ลงหนักมากเลยรู้ไหมมินดานั้นบอกว่าใช่ค่ะแต่ว่าตอนที่เรารู้ตัวมินก็โพสต์ลงหน้า Facebook ว่ามันเป็นแค่ละครฉากหนึ่งไม่ต้องอินนะคะแต่เขาก็อินกันเองค่ะ ได้คุยกับอ๊อฟไหมทั้งเรื่องคำสัมภาษณ์ทั้งของเราและคำสัมภาษณ์ของเขา ก็คุยกันปกติค่ะก็ยังคุยกันเหมือนเดิมค่ะ ได้ถามไหมว่าไม่ได้จีบแต่โทรมาคุยอะไรตีสองตีสาม คือตอนนั้นเป็นเรื่องอารมณ์เมาส์มอยมีเรื่องให้เมาส์เลยต้องโทรมาเมาส์กัน คือเรายังเปิดทางให้อ๊อฟเหมือนเดิมไหม ยังเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเราก็โสดไงเปิดใจทุกทางอยู่แล้วค่ะ อ๊อฟเขาบอกว่าเขาอยากโสดอยู่คือพี่เขาบอกตลอดเลยว่าเขาก็อยากโสดยาวๆประมาณ 3-4 ปีไปเลยตอนนี้มินก็เห็นพี่เขามีความสุขกับสถานะโสดเพราะก่อนหน้านี้ที่เขามีแฟนเขาก็จะสุขจะทุกข์อย่างไรก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เราก็แฮปปี้เราเคารพค่ะ คือเราไม่ได้ซีเรียสกับคำสัมภาษณ์เขาเลยใช่ไหมคือรู้สึกเอ๊ะทำไมพี่เขาออกมาสัมภาษณ์ไม่ไว้หน้าหนูเลยอะไรอย่างนี้มินดานั้นเธอหัวเราะพร้อมกล่าวต่อว่าคือคนไม่รู้อะไรลึกๆเขาก็อาจจะคิดและตีความไปกันเองมินกับพี่อ๊อฟสถานะเรารู้กันอยู่แล้วก็คือพี่น้องแต่ว่ามีการคุยกันทุกวันอันนี้ยอมรับมินรู้สึกว่าคนที่เข้าใจเราเราไม่จำเป็นต้องชี้แจงอะไรทุกอย่างมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว คนที่เขาอยากจะด่าเราต่อให้เราชี้แจงอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะด่าเขาก็จะด่าอยู่ดีนั่นแหละ เอาที่สบายใจค่ะทุกคน เราก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาส เราก็ถือโอกาสโปรโมทเพลงของเราไปด้วยเลย คืออยากให้คนเข้าไปชมผลงานที่เราและทีมงานทุกๆคนตั้งใจทำออกมาค่ะ แล้วทำไมไม่ให้อ๊อฟมาเล่นเป็นพระเอก MV ของเรา มันจะได้กระแสมากกว่านี้ คือเพลงของมินทำตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 65 ซึ่งช่วงนั้นพี่เขาก็คบกันอยู่ อย่างที่มินบอกว่าตอนที่เขาคบกัน มินก็ไม่เคยเข้าไปยุ่ง แล้วเราก็เลือกพระเอกที่เราชอบนะตอนนั้น เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจริงๆนะ ถ้าตอนนั้นอ๊อฟโสดจะเลือกอ๊อฟมาเป็นพระเอกในเพลง MV ไหม มินดานั้นเธอตอบว่าเอาจริงๆนะคะ ตอบตรงๆ คงไม่เลือกพี่อ๊อฟมาเป็นพระเอก MV ค่ะ แล้วกระแสเพลงอยากรักเลยเป็นอย่างไรบ้าง ก็ตอนแรกก็มีคนมาดราม่าเยอะมาถล่มมาด่าอย่างเดียวเลย หลังๆก็มีคนมาให้กำลังใจ พอหลังๆเขาก็จะเห็นถึงความตั้งใจของเราจริงๆ พอเราตั้งใจทำเพลงนี้ ใครที่ได้เข้าไปชม MV จริงๆ เขาก็จะเห็นว่าเราพยายามออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็มีคนไปคบใน TikTok ก็ดีใจมากเลยค่ะ มินดามีทรัพย์สินกล่าว เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวครับที่คุณจะสามารถกดเข้ามาติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันกับเราตลอด 24 ชั่วโมงกันได้เลยครับ อย่าลืมกดเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ